สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวตัวสั้นนะครับ ไม่ได้ทำนานเลยตัวนี้ลูกค้าถามเยอะนะครับก็เลยเอาเอาสักหน่อยนะฮะ ตัวนี้ทำเป็นตัวกำคอร่องนิ้วก็มีนะฮะตรงตรงจับตรงนี้นะมันจะเป็นร่องนิ้วกับตัวเรียบๆเขาเรียกว่าตัวยกยิงสั้น อันนี้เป็นแบบเรียบนะครับ ช่วงชัก สี่สิบห้า เซนนะครับกระทัดรัดน่ารักมาก ความแรงอยู่ที่เราตึงยางเอาใส่ลูกปืนตรงนี้นะท่านพี่ มันจะมีลูกปืนรองรับอยู่นะครับปลดออกก็คือดึงออกแบบนี้เนี่ยแบบนี้ก็จะออกเวลาสวมยางก็สวมง่ายๆดึงแบบนี้นะฮะ ความแรงอย่างเงี้ยคุณพี่ก็ตัดออกนะครับใส่ยางดันลูกปืนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะสั้นมากขึ้นนะครับโอเคผมทำแบบนี้ให้พอดีพอดีถือว่าล่าได้พี่นะ เรียบง่ายดีตัวนี้สี่สิบห้าตัวนั้นเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ยาวโดยรวมยาวโดยรวมอยู่ที่หกสิบเซนก็คือประมาณสองไม้บรรทัดนะครับลูกกระสุนน่ะใส่ได้ตั้งแต่แปดมิลจนไปถึงสิบหกมิลแต่ว่าให้ดีเลยก็ แปดมิลถึงสิบสองมิลน่ะใส่ง่ายนะครับใส่แบบนี้นะ ดึงมาสวมแบบนี้ครับ ไกปืนมันไกปืนสแตนเลสเนี่ยมันจะมีร่องเอ่อรองรับลูกปืนมันจะเท่ากันหมดเลยนะฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบ เออประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็ยิงนะฮะนี่ นะครับประมาณนี้นะครับ ใส่ลูกนะครับ ยิงมันมันสะดวกมากพี่นะครับ บางทีเราเอาเพียงไว้ข้างฝานะครับเอาไว้ไล่อะไรต่างๆก็มันเอ่อสะดวกดีนะครับ เนี่ยใส่ลูก ฝนตกด้วย <laughs> บรรยากาศโอเคเดี๋ยวรีบเร่งยิงให้ดูนะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะใส่ลูกยิงนะครับ ความแรงนะครับมันจะแรงกว่าหนังสติ๊กมืออยู่ประมาณหลายเท่านะครับน่าจะประมาณสักสามสี่เท่าได้นะฮะ นะครับ มันก็อยู่ที่เราตึงยางเอาแต่มันน่ารักสะดวกมากผมโปรเหลือพันสามพอนะพี่ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวคนจะเข้าบ้านแล้ว เหยียบนะครับ เนี่ยฮะ เอ่อตัวยาวนะครับเป็นแบบนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ยาวโดยรวมมันจะอยู่ประมาณสักเก้าสิบ น้ำหนักก็กิโลไม่ถึงกิโลครึ่ง เอาเท้าเหยียบลงไปเลยนะครับ โอ้ ตึงมาก นะฮะ ทะลุเลยพี่นะฮะผมยิงในตัวกระป๋องด้านฝานะครับกระป๋องกาแฟนะครับเดี๋ยวยิงอีกเป้าหนึ่ง นะครับกระป๋องนมฝนตกแล้ว ฝนไรเหรอพี่น้อง ตึงมากที่ยางเหยียบแทบไม่ลง <laughs> นะฮะ นะครับโอ้โห ยิงตัวโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วฝนตกแล้วนะครับไปดูโปรในบ้านดีกว่าพี่ไป ฝนไล่ฝนไล่พี่น้องแต่ยิ่งถูนะครับแต่ว่าความแรงมันแรงมันทะลุไปหมดเลยนะครับ อย่ามารีวิวตอนฝนตก <laughs> เนี่ยฮะตัวกระป๋องนี่ทะลุนะครับพี่นะตัวเป้าแล้วก็ตัวนมกระป๋องทะลุด้านล่างนะครับไปรูด้านล่าง เดี๋ยวเข้าตรงกลางนะครับ ตัวยิงเมื่อกี้ก็มีรูนี้นะครับมีประมาณนี้ไอตัวสั้นที่ผมยิง เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับ คุณพี่ลองไปดูเอาเองแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน แม่บรรยากาศ เอานี่ละประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวลูกกระสุนนะครับ ผมเป็นลูกเก้ามิลนะครับเอ่อมีแถมให้หนึ่งร้อยนัด ตัวนี้เป็นตัวลูกเก้ามิลก็เนี่ย ให้คุณยายยายทองนะแม่แม่ผมเองนะพี่ก็ทำงานเป็นครอบครัว ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องฝนตก ตัวปืนพวกนี้มันแห้งเรียบร้อยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเขาละ เมื่อกี้ก็ยังเงินไทยทำกันดีๆว่าท่านจะตกอยู่ ในบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวปืนนะครับ เอ่อแต่ละตัวนี่ผมจะมียางสำรองไว้ให้นะครับ อย่างละอย่างละชุดมันก็จะเป็นสองชุดแล้วก็มีลูกให้หนึ่งกล่องนะครับ นะฮะตัวชุดนี้ ส่วนตัว ตัวนี้ผมโปรให้เหลือพันสามเปิดตัวใหม่พี่นะฮะปกติแล้วผมจะลดเต็มที่ผมก็ได้ประมาณพันห้ามั้งเพราะว่าวัตถุดิบ กับตัวยาวเนี่ยมันใช้เหมือนกันหมดเลย ตัวไกปืนสแตนเลสด้วยนะครับ แล้วก็สะดวกดี ตัวนี้โปรเหลือพันสามนะครับ มีตัวสั้นนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ สวยดี น่ารักดี เจ็ดสิบห้าเซนให้ราคาเดียวกันนะครับ เอ่อให้ราคาเหลืออยู่ที่หนึ่งพันสามส่วนตัวรุ่นแรงขึ้นมาหน่อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็กำคอล่องนิ้วมีตัวไม้สัก กำคอล่องนิ้ว ผมโปรเหลือพันห้านะครับ แบบนี้ ถ้าง่ามนะครับ เดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่โมนะครับเห็นไหมฮะแต่ว่าก่อนส่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโมให้ใหม่หมดนะครับเนี่ยฮะอันนี้เดิมๆอยู่ ตัวนี้โปรเหลือ เอ่อพันห้า แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ก็พันห้านะครับ ไม้สัก ตัวนี้เป็นตัวมือสอด มีไม้ประดู่กำคอเรียบๆสวยด้วยตัวนี้ โอ้งามเดียวพี่น้องนะครับ ตัวนี้โปรเหลือหนึ่งพันห้านะครับ ตัวนี้กำคอล่องนิ้ว เนี่ยพี่น้องสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ข้อดีคือผมมีสินค้าเลยครับพี่น้องนะครับ เวลาสั่งปุ๊บเขาเขาก็ส่งให้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอดตัว บี นะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ผมอาจจะรีบเร่งหน่อยพอดีฝนมันตกนะครับ เมื่อกี้ถ่ายทำมันก็ยังไม่เตรียมสินค้านี่มันก็ยังไม่ตก ผมมีตัวไม้ เอ่อดำด้านนะครับ ดำด้านก็สวยดำด้านนี่ขายดีเหมือนกันนั่นพี่นะครับ แล้วก็มีตัวสีขาวมุกก็ได้เรื่อยๆนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสองกิโลกรัมราคาเดียวกันหมดนะครับ เสร็จแล้วมีตัวท็อปขึ้นมาหน่อยผมใช้ไม้มะค่าโมงนะครับเอ่อทำเป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่างทำต่างหากทำยากมากพี่ลวดลายมันเยอะนะครับ แล้วก็ไม้สวยด้วยนะครับ มีเยอะอยู่เหมือนกันมะค่าโมงอยู่ที่พันเจ็ด จะติดเลเซอร์เขียวนะครับ ถ้าให้มันแม่นขึ้นพี่ก็ติดแบบนี้นะครับ ง่ายๆ โอ้จุดไหนจุดนั้นพี่จะติดเลเซอร์นะครับ เอ่อมีตัวนี้นะครับ มีไม้มะเกลือ มะเกลือโปรเหลือพันเจ็ดเหมือนกัน มะเกลือเหลือทรง บี แล้วก็ทรง เอ มั้ง คุณพี่แคปหน้าจอเอานะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าทรง เอ มันจะมีรูๆตรงไหนตรงด้านล่าง โอเค อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกจะขาดเหลือไม้สักเรียบๆนะตัวหนึ่งไปดูกัน ตัวนี้เป็นตัวไม้สักกำคอเรียบๆนะครับ ตัวนี้ไม้สัก ตัวนี้โปรเหลือพันห้าครับ นี่ฮะ ส่วนงานนะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับพี่นะครับ กำลังไล่ประกอบมันอยู่ อันนี้เป็นตัวยาวนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นไม้มะค่าโมงที่ทำอยู่นะครับ มีตัวสั้นตัวมินิ ฝากกดติดตามด้วยพี่ฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่นะฮะ แล้วก็ผมก็พยายามเอ่อ โลนะพี่นะฮะ พยายามจะไม่ให้มันแพง พยายามให้ลูกค้าไปได้ผมไปได้เท่านั้นเองเนี่ยเขากำลังไล่ประกอบมันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวง่ามต่างๆ เนี่ย อะไรตัวง่ามนะครับ จะต้องถอดแยกออกมาทำชิ้นส่วนนะครับ จะต้องมาทำเซฟกันลั่นทั้งหมดเลยตัวง่าม เดี๋ยวไปดูตัวง่ามก็น่าจะอยู่ละแวกนี้ เนี่ยตัวง่ามนะครับ จะต้องถอดออกมาต้องใช้หินเจียเครื่องเจียทำนะฮะ แล้วก็ ของผมก็คือทำเป็นครอบครัวทำไม่กี่คนนะครับแม้สินค้าเนี่ยเขาจะมีเลยนะครับพี่นะครับเวลาลูกค้าสั่งไม่ต้องไปรอไม่ต้องรอเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับ กว่าพี่จะได้ปืนมาวายกันหมดพอดี <laughs> อันนี้อุปกรณ์นะฮะพี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผม เบอร์โทรผม เดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรผมก็ลืมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้เอ่อหน้าจอให้ไม่งั้นก็อยู่ด้านบนให้นะครับ เนี่ยบรรยากาศผมก็ลืมเรื่องเบอร์โทรไปเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องตรงนี้ก่อนนะครับ หาหาตัวนี้วางกันพอดีมันถือคามือ โอเค ฝนตกแล้วพี่น้องนะฮะ ตัว ส่วนปืนตัวนี้ก็รอบก่อนผมก็รีวิวไปนะครับ แล้วก็ทำตัวนี้ให้ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ ตัวง่ามเวลาโมเสร็จแล้วนะครับ มันจะเงียบ เด่นมากนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมๆที่จะไม่จบเวลาพี่สั่งไปทำเองอะไรต่างๆรู้จากจากค่ายอื่นนะครับ มันมันจะไม่จบก็คือตัวง่ามเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของผมมีที่นี่ที่เดียวในโลกด้วยนะครับ แล้วก็ คิดค้นเองทำเองนะครับทำยังไงจะให้มันแม่นมากขึ้น จะให้มันจบมากขึ้นก็จะเป็นที่นี่เลยนะครับ สรุปก็คือนะครับ เป็นตัวนี้ เบอร์โทรติดต่อผมเอาไว้นี่นี่นี่เจอแล้ว อันนี้นะครับคุณพี่จะโทรเบอร์บนก็ได้ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ช่างล่าช่างคำนะครับเอ่อผมมีสองช่องใน YouTube นะครับ ก็ อันเดียวกันนะฮะพี่สั่งได้เลยนะครับ ทักไลน์มามันจะง่ายสุดนะครับ แคปหน้าจอเด้อนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝนไล่ก่อนเลยไม่ได้ยิงให้ดูเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมล่ำลาแล้วพี่น้องฝนตกฝนตกครับพี่โอเคครับ